สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC พี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีเดือนสงกรานต์ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถคันหนึ่ง เป็น Honda City นะครับ คันนี้เข้ามาใหม่ๆเลยเมื่อวาน นี่ครับ เล่มเอกสารพร้อม ปี 07 นะครับ ไปครับ พาชมรถคันกัน คันนี้มีราคาพิเศษให้ FC นะ ช่วงโปรโมชั่นวันสงกรานต์ใครอยากได้รถใช้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่ฮะ สีสันก็พอได้นะครับ มีร่องรอยการใช้งานนะ ไปผมพาชมรอบๆคันก่อน รถเบื้องต้นก็ขับปกตินะครับ พร้อมใช้งานเลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มีลงแม็กให้เรียบร้อย นี่ฮะ ด้านข้าง เป็นตัว <coughs> City เกียร์ออโต้ปี 07 นะครับ อันนี้เครื่องยนต์ 1,500 นะครับ 1.5 ออโต้ ตัว ZX ปี 07 นี่ครับ พาชมรอบๆคันนะ เดี๋ยวผมจะพาดูตำหนิริ้วรอยนะ ให้ลูกค้าสบายใจก่อนเลือกซื้อได้เลยนะครับ คันนี้ภายในแต่งแบบว่า <laughs> ฟุ้งฟิ้งมากผู้หญิงใช้งานนะครับ ไป เดี๋ยวผมพาชมภายในกัน เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ใช้งานได้ปกติเนาะ ภาษีปี 69 นะครับ นี่นะ ปีหน้านะ มกราคม 69 นี่นะครับ ข้างหน้าก็จะมีในรอยกันชนแตกตรงนี้นะ ด้านหน้านะ เปิดประตูด้านข้างมานะครับ นี่ดู โอ้โห สุดๆ ฟุ้งฟิ้งคิตตี้ ลูกค้าท่านไหนสายนี้นะครับ ชมพูตอบโจทย์ผมบอกให้เลย หวานเจี๊ยบ ใครไม่มีรถใช้นะ คันนี้นะ ราคามอเตอร์ไซค์ ดู สุดๆ ไม่รักจริงนี่ ทำไม่ได้นะครับ <laughs> เนี่ยฟุ้งฟิ้งมากๆ ไปครับ test start กัน ภายในหลังคาสวยอยู่นะครับ เบาะโอเค ข้างหน้าโอเค มีกุญแจครั้งแรกนะครับ อันนี้ <coughs> ไฟเครื่อง engine โชว์ครบทุกอย่างปกตินะครับ นี่ความร้อน ยังเขียวอยู่นะ สตาร์ท บิดสตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับ ข้อดีของ Honda เนี่ยก็จะดูแลง่าย ไม่งอแง รถในนี้ไม่แท้ๆอยู่ที่ 230,000 นะครับ เปิดแอร์ปุ๊บแอร์เย็นปั๊บเลย สบายๆอันนี้เป็นเครื่องเล่นนะแต่ผมบอกก่อนเลยว่าผมยังไม่ลอง test เล่นแต่ผมว่าน่าจะใช้งานได้ครับเจ้าของเก่าเขาใช้งานอยู่ นี่ครับเครื่องยนต์เดินเรียบกริบเลยเห็นไหม เอกสารพร้อมนะครับพรบปี69เลยนะ สบายๆ แต่คันเร่งเบิ้ลติดเท้าได้ปกติ ตามใจต้องการเลยนะครับ ขับเดินทางไกลสบายหายห่วงนะคันนี้ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวไปครับไปชมห้องเครื่องกัน เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงผมให้ดูกระจกก่อน กระจกขวาใช้งานได้ ซ้ายใช้งานได้นะครับ ได้หมดนะครับซ้ายหลังแล้วก็ขวาหลัง กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับใช้งานได้ปกติหมดทุกจุดเนาะ ขึ้นครบอะไรกันเลื่อนขึ้นครบโอเคได้ปกติหมด ดูกระจกหูช้างปรับหูช้างนะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้ปกตินะฮะเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้โอเคนะครับไม่มีปัญหาอย่างไรเนาะ โอเค ไปครับเดี๋ยวไปฟังเสียงห้องเครื่องกัน โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูฝากระโปรงก่อน อันนี้ก็ฝากระโปรงก็ทำสีมาเรียบร้อยเหมือนกันครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะ โลโก้มอกยังอยู่นะครับ โอเคนะนี่สีด้านข้างของฝากระโปรงสวยนะครับ ด้านข้างนะครับเบ้าโช้คเดิมนะคานหน้าเดิมนะคานหน้ายังสวยงามอยู่ปกตินะครับ ไม่มีชนหนักนะคันนี้นะ ทุกอย่างยังเดิมๆอยู่นะครับ เดิมเป็นฝุ่นเลย <laughs> ฝุ่นจับเกาะเดิมมากเลยโอเค เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ ชักไม่วัดมานะครับไม่มีไอไม่มีควันนะฮะนี่นะครับ เครื่องยนต์เดินเสถียรนะ นี่ผมเปิดน้ำให้ดูเลยนะ ดูระบบหล่อเย็นนะครับ น้ำนิ่งกริบนะ ไม่มีฟองไม่มีไอนะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่ารถคันนี้ค่อนข้างพร้อมเดินทางนะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่ามีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีการเยิ้มของเครื่องยนต์น้ำมันเลยนะครับ เนี่ยเครื่องยนต์เดินเรียบ ระบบ สปีดพัดลมทำงานทั้งสองตัวนะครับทำงานได้ดีมากนะ ปัญหาเรื่องความร้อนไม่มีแน่นอนนะครับไปครับชมด้านหลังกัน ด้านหลังเปิดท้ายมานะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวซับ เก็บไอความร้อนให้ปกติ ด้านข้างโอเคนะครับลูกยางชิด ขอบชิดหมดนะครับด้านหลังเดิมๆนะ ข้างหลังก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ใช่ สนใจนะครับ ดูรถได้ที่ไทรน้อยนนทบุรีนะครับ คันนี้เอาราคาโปรโมชั่นวันสงกรานต์ไปเลยนะครับ ผมขอราคาที่ 69,000 บาทพอครับ ย้ำนะครับ 69,000 บาท เป็นเกียร์ออโต้ City ปี07 นะครับ ผมขอราคา 69,000 บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ เราจัดส่งให้ได้หมดนะครับ คิดตามระยะทางจริงนะครับ ก็กิโลละ10 บาท ล่าสุดเมื่อวานผมเพิ่งลงไปกระบี่มา วันก่อนก็ไปนครสวรรค์มานะครับ อันนี้บ้านผมชัดเจนนะครับ ลูกค้าทุกท่านที่เคยมาซื้อรถที่ผม ก็จะมาที่บ้านหลังนี้หมดเลยครับ ลองถาม FC ดูได้นะครับ ว่าผมมีรถจริงไหม นี่ครับ สนใจนะครับ โทรครับ 0840062322 คิมนะครับ หรือต้องการ add ไลน์ขอเอกสารดูเพิ่มเติมนะครับ ก็ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ครับ 0840062322 กดค้นหาเบอร์นี้ก็จะขึ้น ID ไลน์ผมเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจให้กันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรถต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ